คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันพุธที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับวันนี้มีฟุตบอลเตะที่น่าสนใจเราเลยเอามาฝากกันสามคู่คู่แรกเป็นศึก premierleague เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจออาร์เซนอลคิกออฟเที่ยงคืนครึ่งหมายการเปิดมาให้อาร์เซนอลเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ปัจจุบันเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบสองแข่งไปสิบแปดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้แปดเก็บได้ยี่สิบสี่แต้มส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับสามแข่งสิบแปดชนะสิบเสมอหกแพ้ไปสองเก็บได้สามสิบหกแต้ม Head to Head เกมล่าสุดเล่นกันในบ้านอาร์เซนอลและเป็นเจ้าถิ่นเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้สองต่อหนึ่งส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านเบรนท์ฟอร์ดปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยังเป็นอาร์เซนอลที่ชนะโดยที่บุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดบุกไปเสมอกับไบรตัน ศูนย์ศูนย์ ส่วนเฝ้ารังล่าสุดแพ้ให้ฟอเรสต์ สองศูนย์ ส่วนอาร์เซนอลเกมล่าสุดเปิดรังเอาชนะอิปสวิช หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกถล่มพาเลซ ห้าหนึ่ง ตัวหลักเบรนท์ฟอร์ดวันนี้โยแอนวิซ่าคริสเตียนนอร์การและเอมโบโมส่วนอาร์เซนอลมีสามแนวรุกเป็นมาติเนลลี่ไคลฮาแวตและทอสซาโป่งเดียวมองว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลพอขาดซาก้าไปเกมรุกดูตื้อๆตันๆเกมที่ผ่านมาก็เอาชนะอิปสวิชได้แค่ หนึ่งศูนย์ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองก่อนหน้านี้ฟอร์มในบ้านโหดจัดแต่เกมล่าสุดโดนทำลายสถิติด้วยนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ก็ยังมองว่าความแข็งแกร่งของเบรนท์ฟอร์ดจะมองข้ามไม่ได้โป้งเดียวคำนวณว่าอาร์เซนอลจะทำได้แค่เฉือน สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาลีดเปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์นคิกออฟสี่ทุ่มหมายการเปิดมาให้ลีดเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ปัจจุบันลีดขึ้นนำจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ สาม เก็บได้ ห้าสิบเอ็ด แต้มส่วนแบล็กเบิร์นอยู่อันดับที่ห้าแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป เจ็ด เก็บได้ สามสิบแปด แต้ม Head to Head เกมล่าสุดเจอกันในบ้านแบล็กเบิร์นและเป็นเจ้าถิ่นเอาชนะลีดได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่ลีดเปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์นก็แพ้แบล็กเบิร์น หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกันผลงานเกมล่าสุดของลีดบุกไปชนะดาร์บี้ได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมในบ้านล่าสุดเอาชนะออกฟอร์ดไป สี่ศูนย์ ส่วนแบล็กเบิร์นเกมล่าสุดเปิดรังแพ้ฮาวซิตี้ หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกแพ้มิลวอล หนึ่งศูนย์ ตัวหลักของลีดวันนี้โซโลมอน เบรนเดน อารอนสัน และโจเอลปีโรส่วนแบล็กเบิร์นมีกองหน้าอย่างยูกิโอฮาชิทำงานร่วมกับทอดแคนเวลโป่งเดียวมองว่าถึงแม้ว่า Head to Head สองเกมหลังสุดแบล็กเบิร์นจะเอาชนะลีดได้ทั้งสองเกมแล้วมันเกิดขึ้นภายในปีนี้แต่ถ้าดูจากขุมกำลังของลีดและความมั่นใจณตอนนี้ลีดแข็งแกร่งสุดๆเล่นในบ้านหกเกมหลังสุดเสียแค่ประตูเดียวและยิงคู่ต่อสู้ไม่ต่ำกว่าสองลูกแต่ยังมองว่าวันนี้แบล็กเบิร์นก็น่าจะมีดีพอที่จะสู้กับลีดได้อย่างสูสีโป้งเดียวคิดว่าคู่นี้น่าจะมีสกอร์ให้ดูกันเยอะแต่ชัยชนะน่าจะเป็นของลีดโป้งเดียวคำนวณว่าลีดจะเฉือนชนะแบล็กเบิร์น สองหนึ่ง นะทุกคนคู่สุดท้ายซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคิกออฟตีสามหมายการเปิดมาให้เชฟยูต่อปอปาปัจจุบันซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับสี่ของตารางแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สี่ เก็บได้ สี่สิบสี่ แต้มส่วนเชฟยูอยู่อันดับที่สองมี ห้าสิบเอ็ด แต้มจากการแข่ง ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ สาม Head to Head เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเชฟยูเปิดบ้านเฉือนซันเดอร์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดที่ซันเดอร์แลนด์ที่เปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็แพ้ไป หนึ่งต่อสอง ผลงานเกมล่าสุดซันเดอร์แลนด์บุกไปแพ้สโต๊กซิตี้ หนึ่งศูนย์ ส่วนเฝ้าลังล่าสุดเอาชนะนอริชได้ สองศูนย์ ส่วนเชฟยูเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวสต์บอม หนึ่งหนึ่ง ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกชนะคาร์ดิฟ สอง ศูนย์ ตัวหลักของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์วันนี้โจบเบลลิงแฮม วิลสัน อิชิดอร์ส่วนทีมเยือนมีคีเฟอร์มัวยืนเป็นหน้าเป้าทำงานร่วมกับคาลัมโอแฮร์โป้งเดียวมองว่าเชฟอยู่ถึงแม้ว่าสองเกมหลังสุดจะไม่ชนะแต่ถ้าดูสถิติก่อนหน้านั้นแปดนัดไม่แพ้ใครเลยและยิ่งเกมเยือนหกเกมหลังสุดชนะไปสี่เสมอสองส่วนซันเดอร์แลนด์เกมในบ้านยังคงแข็งแกร่งสิบเกมหลังสุดไม่แพ้ใครในบ้านโป้งเดียวเลยคำนวณว่าคู่นี้จะเสมอกัน สองสอง นะทุกคนและท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ เอ็ม เจ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้า